แก้ปัญหาแคตตาลิติกตันนะครับสำหรับรถใครที่มีปัญหา cat ตันนะครับผมขึ้นไฟโชว์สีส้มๆนี่นะตัวนี้นะครับไฟรูปเครื่องโชว์แบบนี้นะครับรีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านครับเพราะว่าไฟตัวนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอีกหนึ่งสาเหตุก็คือเกิดจากแคตตาลิติกตันนะครับดีนะครับคันนี้เพิ่งโชว์เมื่อวานก็รีบเข้ามาเลยนะครับเราทำการล้างด้วยอุปกรณ์พิเศษแล้วก็น้ำยาพิเศษตัวนี้นะครับน้ำยาเป็นของตัว Liqui Moly ตัวนี้นะครับเอาไว้ล้างแคตตาลิติกโดยตรงนะครับผมแคตตาลิติกอยู่ตรงท่อครับมีไว้กรอง สารต่างๆนะครับมันเป็นรังผึ้งถี่ๆนะครับพอเกิดอาการตันก็ถ้าสมมติว่าทิ้งไว้นานๆอาจจะทำให้รถวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้รีบเจอก่อนมาล้างก่อนนะครับใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับจะดูดน้ำยาเข้าไปนะครับเข้าทางท่อไอดีโดยระบบ vacuum นะครับผมหัวเขาจะฉีดเป็นฝอยนะครับผมแล้วเข้าไปเผาไหม้แล้วก็ล้างท่อเขม่าออกจากตัว cat นะครับผม เขม่าก็จะโดนเผาไหม้ออกนะครับระหว่างนี้ก็ run เครื่องยนต์นะครับ เขม่าจะถูกดันออกทางท่อไอเสียนะครับนี่นะครับ ช่างก็จะค่อยๆ ปรับจูนหัวนะครับ เพื่อรินน้ำยาเข้าไปนะครับ ผมระหว่างนี้ก็อาจจะเร่งเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน รอบนะครับ ใครเจอปัญหาแคตตาลิติกตันหรือว่าไฟโชว์รีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อตรวจเช็คนะครับผม นี่นะครับ เข้ามาที่ ที โอ ดี ได้ครับมีบริการล้างแคตตาลิติกให้ครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ